หนาๆ แน่จักหน่อย นี่ ตับย่อนครับ หนาๆ โลด สุดยอดแล้วไป เยี่ยมๆ จวดครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาพ้อกันกับอีสานกินเรียบอีกแล้วครับ เมนูเด็ดๆ แซ่บๆ อีกคือเก่าแล้วครับ ก็สวัสดีเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะครับเด้อ เอฟซีทุกท่าน สิพามากินจุ บ่แม่น เรียกอีกอย่างหนึ่งคือเมนูดราม่านะ <laughs> ก็สิมีเนื้อนะครับนะ มีเนื้อ แล้วก็สิมีนี่ ภูมิใจนำเหนอเลยครับ นำเหนอเลยครับ นี่ ตับย่อนครับผม ตับย่อน นี่ ผม ตับนี่ยังเด็ดเลย เป็นตับย่อน หายาก บ่แม่นหายาก หาซื้อยาก เพราะว่าหยังติ คนซื้อไปก่อน มา บ่เว้าหลาย หังดราม่าหลาย <laughs> มื้อนี้ตั้งรับแล้ว หลังจากที่ห่างหายไปประมาณเดือนกว่านะครับ เดือนกว่าเลย เพราะว่าดราม่าเข้ามาหลายนะ <laughs> มาลุยกันเลยดีกว่า นี่โลด นี่โลด หั่นกันจังซี่เลย ตอนแรกว่าสิหั่นไว้แล้ว บาดที่นี่คิดไปคิดมา หั่นเดี๋ยวสิจะว่ามาตั๋วกันอีกนะ นี่นะครับ มาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อ นี่ จุยลงไป สุดยอด หวานจ้วยๆ ผักแกล้มนะครับเนาะ ก็จะมีกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบ ต้นหอมผักชี นี่ ไอ้ผักกาดหินนะครับนะ ผักกาดหิน แล้วก็สิไอ้มะระขี้นก พริก กระเทียมนะครับ ประมาณนี้ ไอ้สะระแหน่ มาครับ ลุยเลยดีกว่า เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวก็เจ้าสิเป็นดราม่าอีก <laughs> จวดรวด นี่ อันนี้เนื้อนี่ย้ายมาไว้ฝั่งนี้เนาะ เฮาสิหั่นนี่ให้เห็นชัดๆ เลยครับ อันนี้เป็นตับยอนมันนะครับนะ เด็ดๆ เลยมันต่อไป ไปได้มาเสยยังว่า อู้ เงินหลาย <laughs> นี่ ตับยอนครับ แซ่บๆ พร้อมรับดราม่าครับผม จัดมาโลด ห่างหายไปเกือบ 2 เดือนหมดละ <laughs> จวด กินกับลาบ สุดยอด ผักกาดหิน หนาๆ แน่จักหน่อย นี่ ตับย่อนครับ หนาๆ โลด สุดยอดละไป เยี่ยมๆ จวดครับ ขอซดจักหน่อยนะ นี่ นี่ เมื่อกี้ตับ อันนี้เนื้อ นี่ จวดครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ อื้อหือ เบิ่งโลด หนาๆ ตับย่อน ตับย่อน เจอกันคลิปหน้า แซ่บๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ที่สำคัญเลย เบิ่งแล้ว แชร์นำนะครับ ฝากแน่ นี่ จัดไปครับ จวดโลด